ครับสำหรับ หน้าเว็บที่ผมกำลังกดอยู่อยู่นี้ก็คือหน้าโชว์ยอดของผมนั่นเองนะฮะ ก็ยอดที่คุณเห็นอยู่ สี่แสนสามหมื่น ตรงนี้นะฮะก็คือยอดที่ผมทำมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มนะฮะนี่ก็จะเห็นว่ามีกราฟอยู่ข้างล่างนะ ตั้งแต่วันที่ผมเริ่มทำนะฮะ จนถึงตอนนี้นะฮะที่มียอดอยู่เท่านี้นะครับผมยอดทั้งหมดก็จะเห็นว่าจากกราฟก็จะเห็นนะครับว่า มันขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากจากตอนแรกเนี่ยอาจจะยังน้อยๆอยู่นะฮะแล้วก็จะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามตามระยะเวลาที่ที่ทำ นะครับ แน่นอนครับทำการการทำการทำเว็บ Amazon เนี่ยไม่ใช่ว่ามาถึงจะทำปุ๊บแล้วก็ยอดเด้งปั๊บเลยมันมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะถ้าทำอย่างนั้นได้ก็คงจะเก่งเก่งมากๆแล้วเก่งเกินไปแล้วนะครับผม โดยปกติครับความอดทนครับเป็นเป็นเป็นสิ่งเดียวนะครับที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำงานตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่เรื่องผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ จะต้องทำทุกอย่าง จากศูนย์นะฮะแน่นอนว่าเราเริ่มเราเราเริ่มจากศูนย์เนี่ยอย่างตัวผมเองเนี่ยทำตอนแรกๆเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าจะดีซะทุกอย่างนะฮะผิดพลาดตลอดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับของปีที่แล้วอย่างเดียวนะฮะ มาดูยอดเริ่มต้นที่ผมทำตอนผมเริ่มต้นอ่าอันนี้ของปีที่แล้วจะเห็นว่า ปีที่แล้วเนี่ยผมมีรายได้อยู่แค่ แปดหมื่นเก้าพัน เหรียญเองทั้งหมดตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเมื่อตอนต้นเดือนต้นเดือนต้นเดือน เอ่อ October ก็คือตุลา นะครับก็จะเห็นว่ายอดขายของผมมีเพียงเท่านี้เองนะฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ทำฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันก็ย่อมที่จะขายสินค้าได้มากน้อยแตกต่างกันอยู่แล้วแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันมันยังไม่ถึงแค่เรียกว่ายังไม่พีคดีกว่า ในในความคิดของผมคือในความคิดของผมคือมันยังไม่พีคมันยังได้เพียงเท่านี้อยู่นะฮะซึ่งผมเองก็ทำเต็มที่ทำทำตามแนวทางนะฮะที่ผมที่ผมได้ได้บอกเอาไว้ในในในตัวคอร์สการสอนของ Amazon ในแบบของผมแบบนี้นะฮะก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากจากศูนย์เป็นสิบเป็นร้อยก็ค่อยๆทำไปนะฮะภายในเวลาสามเดือนนะฮะ มันก็ได้ผลเท่านี้นะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวจะไปดู ยอดของของของปีนี้นะฮะ ยอดของปีนี้ที่ผมทำ นะครับมันถึงจุดพีคนะฮะ คือการทำ Amazon แบบนี้เนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อจุดหนึ่งเมื่อเมื่อสินค้าของเราเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งหรือว่ามันอยู่ต้นๆแล้วเนี่ยมันก็จะขายดีโดยอัตโนมัติจะเห็นว่าว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีแต่กับขึ้นนะฮะ พอพอพอขึ้นมาปีใหม่ปั๊บ กราฟเด้งเลยเห็นไหมฮะเปลี่ยนกราฟเด้งเลยก็คือ แต่ว่าแต่ว่าก็แต่ก็มันมันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะขายได้ทุกวันขายได้ดีๆงั้นทุกวันนะฮะมันก็มีบางวันบ้างที่มันที่มันขายไม่ได้มันก็มีมีเช่นกันครับฉะนั้นเนี่ยอย่าไปวิตกจริตเวลาที่มันขายไม่ได้ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะฮะ ขายดีเท่าไหร่มันก็ต้องต้องมีวันที่ขายไม่ดีบ้างเกิดขึ้นบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็น เป็นเป็นคร่าวๆนะฮะเป็นยอดคร่าวๆที่ผมทำนะครับก็ สิ่งหนึ่งเลยครับที่ที่ที่อย่าอย่าหมดก็คือกำลังกำลังใจนะครับแล้วก็ความอดทนนะฮะตั้งใจทำค่อยๆทำนะครับยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าอย่าเร่งนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่าประมาทแล้วก็อย่าช้าจนเกินไปนะฮะถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันมันถูกต้องแล้วเนี่ยก็ทำให้เต็มที่ครับผมเอาใจช่วยนะฮะเพื่อให้ได้ยอดสูงสูงเข้าไปอีกสูงกว่าผมไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม